ดูดวงชาวราศีพฤษภ งูยังงง ดวงของคุณร้อนแรง ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและเกี่ยวกับความรัก ความรักของคุณรู้สึกเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ใครบางคนจะเข้ามาบอกรักทำให้ท่านรู้สึกเกิดความแช่มชื่น หัวใจพองโต ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินส่งมอบเหรียญทองให้แก่ท่าน ตกตำแหน่งที่ดีแปลว่าความรักของคุณจะส่งมอบเรื่องราวต่างๆนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ แต่ปัญหาต่างๆเรื่องราวต่างๆจะต้องเจอเรื่องราวเร้นลับเข้ามามีดปักตรงกลางใจ เจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆก่อนที่จะได้ดี ก่อนที่คุณจะได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคนนะครับเข้ามาอยู่ในชะตาชีวิต ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันในเมื่อโชคชะตามีดปักลงมานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นการปกปิดซ่อนเร้นในดวงนี้ให้อยู่ให้เงียบอยู่ให้ไวไม่ต้องไปบอกกับใครว่าใครบางคนกำลังแอบตกหลุมรัก นะผมรักใครชอบใครไม่ต้องบอกใครนะผมให้เดินเข้าไปบอกเขาตรงๆนะผมเรื่องราวต่างๆเข้ามามุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผม The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค มีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันจะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผัน มีดดาบปักตรงกลางหลังเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียน ดวงชะตานี้ต้องชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมในเมื่อราชสีห์มนอซบตักท่านจะมีอำนาจกับเพศตรงข้าม ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ขนาดงูยังงงกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับความเร่าร้อนร้อนแรงในดวงชะตาแห่งความรักของท่าน นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะผมการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงก็คือแบก ภาระไว้ในจิตใจ รู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำย่ำแย่ ให้ท่านค่อยๆริเริ่มการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีท่านอาจจะได้รับถ้วยทองจากใครบางคนเพราะฉะนั้นมีใครบางคนเข้ามาแอบตกหลุมรักหลงไหลในมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเรื่องความรัก ท่านก็ควรที่จะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องความรักอย่าไปรอช้า ให้หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาโดนปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงนี้เหมือนโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบระบบครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา จัสมินปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนกลั่นแกล้งในโชคชะตามีเพราะฉะนั้นความรักของคุณอย่าไปบอกใคร เก็บเงียบเอาไว้อยู่เอาไว้ถ้าเป็นความเร่าร้อนร้อนแรงยิ่งต้องเก็บเงียบเอาไว้ให้บอกกับคนที่ท่านรักคนเดียวก็พอแล้ว นะผมท่านจงรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองการดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นเหรียญใหญ่มาเริ่มจะตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายความรักจะเกิดความแช่มชื่นใครบางคนเข้ามาบอกรักบอกกล่าวเล่าสิ่งดวงชะตาจะเปิดพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างเป็นไปได้ด้วยดีจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นเตรียมตัวจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆนะครับ
เรื่องราวของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งในด้านการงานการเงิน และความรักลองมาดูกันว่าชาวราศีพฤษภจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ ด้านการงาน สำหรับชาวราศีพฤษภที่ทำงานประจำเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณต้องเผชิญกับความท้าทายเล็กน้อยในงานคุณอาจรู้สึกว่า ไม่ได้รับการยอมรับหรือไม่ได้รับโอกาสที่คุณคาดหวังแต่ไม่ต้องกังวลเพราะนี่เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่คุณต้องผ่านไปเท่านั้นหากคุณมุ่งมั่นและทำงานอย่างเต็มที่คุณจะสามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจ และได้รับการยอมรับจากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานในไม่ช้า สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณได้รับโอกาสในการสัมภาษณ์งานแต่อาจ ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงคุณควรเตรียมตัวให้พร้อมและแสดงความสามารถของคุณให้เห็นชัดเจน เพื่อให้ได้รับการพิจารณา ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อาจมีความผันผวนเล็กน้อยคุณอาจมีการใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิด หรือมีการเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเช่นการซื้อของฟุ่มเฟือย หรือการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งอาจทำให้เงินในกระเป๋าไม่ค่อยเพิ่มขึ้นแต่ไม่ต้องกังวลมากเพราะนี่เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่คุณต้องปรับวิธีการจัดการเงินให้เหมาะสม การบริจาคทานของเล่นให้กับเด็กยากไร้ หรือการทำกิจกรรมที่ช่วยเสริมพลังใจ อาจเป็นวิธีที่ดีในการดึงดูดความสำเร็จทางการเงิน และสร้างความสมดุลให้กับชีวิตของคุณนอกจากนี้การฟังเสียงธรรมชาติ หรือการทำกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียดอาจช่วยให้คุณมีความคิดที่ชัดเจนและตัดสินใจได้ดีขึ้นในเรื่องการเงิน ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ทำธุรกิจเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณต้องเผชิญกับความท้าทายเล็กน้อย ในการดึงดูดลูกค้าหรือการสร้างยอดขายคุณอาจต้องปรับกลยุทธ์การตลาด หรือวิธีการขายเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างไรก็ตามหากคุณมีความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัวคุณจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีและเพิ่มยอดขายได้ไม่ยาก การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและผู้ร่วมงานเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสำเร็จ ในธุรกิจได้นอกจากนี้การมองหาความร่วมมือหรือโอกาสใหม่ๆ อาจเป็นวิธีที่ดีในการขยายธุรกิจ และเพิ่มรายได้ ความรักและความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณพบกับความสัมพันธ์ ที่ไม่ค่อยราบรื่นคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือไม่ได้รับการตอบรับจากคนที่คุณสนใจอย่างไรก็ตามไม่ต้องกังวลมาก เพราะนี่เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่คุณต้องผ่านไปเท่านั้นหากคุณมีความเชื่อมั่นในตนเองและไม่ยอมแพ้คุณจะสามารถพบกับความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณต้องเผชิญกับความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งเล็กน้อยกับคู่รักคุณควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ชัดเจนและความไว้วางใจในกันและกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ดีนอกจากนี้การทำกิจกรรมร่วมกันหรือการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอาจช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งออกขึ้น สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภต้องเผชิญกับความท้าทายหลายอย่างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัวคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้และสร้างความสำเร็จ ในหลายๆด้านการดูแลสุขภาพการจัดการเงินอย่างรอบคอบและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จในอนาคต ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องการเงินคุณอาจเริ่มต้นด้วยการทำบัญชีรายรับ รายจ่ายเพื่อดูว่าคุณใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายให้เหมาะสมนอกจากนี้การหางานพิเศษ หรือการลงทุนในธุรกิจเล็กๆอาจเป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มรายได้และสร้างความมั่นคงทางการเงิน ในด้านความรักหากคุณกำลังพยายามสร้างความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจเริ่มต้นด้วยการทำกิจกรรมที่คุณชอบและพบปะผู้คนใหม่ๆซึ่งอาจช่วยให้คุณพบกับคนที่มีความสนใจเหมือนกันและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ โดยรวมแล้วชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะสร้างความสำเร็จและความสุข ในหลายๆด้านหากคุณมีความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้น